สวัสดีค่ะ พบกับพี่นายแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้พาชมความน่ารักนะคะ ของพี่น้องต่างสายพันธุ์เนาะ พี่มะม่วงเตะบอลแล้ว พี่มะม่วงเตะบอล อือหือเล่นโชว์เหรอลูก เล่นโชว์น้องมีตังเหรอลูก มีตัง มีตังอยากออกมาไหม อยากออกมาเล่นกับพี่มะม่วงไหมลูก เอาเปล่า มา มา มีตังออกมาลูก มีตังออกมา มาเร็ว มาเร็ว หนูจะเล่นไหม จะเล่นกับพี่มะม่วงเปล่า มาเลย ออกมา ออกมา ออกมาเลย ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว พี่มะม่วงเล่นอยู่โน่น พี่มะม่วงเล่นบอลนะปะ ม่วงไม่ต้องห่วงน้องนะลูก มีตังจะกลัวมะม่วงเนาะ เพราะมะม่วงชอบกัดมีตัง ไม่เอาไม่เอาลูกอย่ากัดหางน้องไปให้น้องเล่นคนได้เปล่าลูก เตะบอลกัน เตะบอลกัน เตะบอลกันพี่น้องต่างสายพันธุ์ เอาเอาหนีแกหนีแกมานี่มานี่มานี่ลูกมา มะม่วงอย่ากัดน้องสิลูก มะม่วงก็จะห่วงลูกฟุตบอลนะ โอ้ม่วงกัดน้องอีกแล้ว ม่วงกัดน้องอีกแล้ว ม่วงกัดอีกแล้ว อืมอ่ะ มะม่วงอย่ากัดน้องสิอ่ะ ม่วงม่วงอย่าจิกน้องสิลูก เอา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 ม่วงอย่าจิกตาน้องนะลูกนะ มีตังมานี่ มีตังมาเล่นนี่ลูกอ่ะ อ่ะ มีตังมีตังเล่นนี่ มา มะม่วงเล่นกับน้องลูกมา มา มาดิม่วงเล่นกับน้อง เล่นกับน้อง มะม่วงเขาจะห่วงของเล่นเขามากเลยทุกคน ให้น้องเล่นคนได้เปล่าลูก ให้น้องเล่นคนนะ อ่ะ มีตังเล่นกับเล่นกับพี่ม่วงไหม มีตังกลัวแล้ว มีตังไม่อยู่แล้ว มียังไม่มีตังไม่อยู่แล้วอ่ะ มีม่วงกับจิกอ่ะ ไม่ไม่ เข้าบ้านเข้าบ้านงั้นเข้าบ้านไป กลัวก็เข้าบ้านเลยลูกไป ถ้ากลัวเข้าบ้านเลย ไป มีตังเข้าบ้านเลย ถ้ากลัว ถ้ากลัวพี่ม่วงขนาดนั้นนะ ไม่เอาไม่เข้าใต้ตู้ลูก ใต้ตู้ไม่เอาไม่เข้า โอ้ยหนูกลัวยาย หนูกลัว หน้าตาน่ารักนะเนี่ย มีตัง ลูกแมวบนหลังคานะทุกคน ตัวนี้ร่วงลงมานะ และอีกสองตัวพี่นาก็จะรอให้แม่เขาหย่านมก่อนนะคะ พี่นาตั้งชื่อไว้แล้วนะ อีกสองตัวก็คือปังปังกับเฮงเฮงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ นะไอ้ยอย่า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 กัดน้อง อย่ากัดน้อง อย่าลูกอย่า อย่ากัดสิ มะม่วงอย่ากัดน้องสิลูก น้องเจ็บนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นการเลี้ยงแมวครั้งแรกนะ เป็นการเลี้ยงแมวครั้งแรกของพี่นาเลยนะทุกคน ปกติพี่นาก็เอ่อ เลี้ยงทุกอย่างนะยกเว้นแมวเนี่ย อันนี้แบบว่าเขาหล่นลงมาเนาะ และอย่างถ้าปล่อยไปก็ไปเป็นแมวจรนะคะ แมวจรก็จะเป็นเอ่อ อยู่ในป่ากินอะไรในป่าอะไรประมาณนี้พี่นาก็สงสารก็เลยเอามาเลี้ยงนะคะเดี๋ยวก็ว่ากันอนาคตว้ายอย่ากัดน้องสิลูกหนูกัดหูติดเลยดูดูดูม่วงดิดูม่วงสิลูก ม่วงดุมากทุกคนหวงหวงของเล่นไปหมดแหละ สมมุติว่าน้องมะม่วงอยู่ในกรงนะอยู่ในบ้านเขานะถ้ามีตังออกมาเล่นฟุตบอลปึ๊บเล่นของเล่นเขาเนี่ยมะม่วงต้องร้องกรี๊ดเลยพอปล่อยออกมานี่จะวิ่งเข้ามาเลยนะ มีตังก็จะกลัวนะกลัวมะม่วง ไม่เอาไม่เอางั้นงั้นเข้าบ้านไหมมีตังเข้าบ้านเลยลูกปะ ถ้าหนูกลัวพี่มะม่วงเข้าบ้านเลยไม่เอาไม่เข้าไปอยู่ใต้ตู้ลูก เนี่ยไปอีกแล้ว เนี่ยไปละไปละปังมานี่เร็วลูกไปแล้วทุกคน ไปแล้วเข้าใต้ตู้อีกแล้วพี่นาก็ขี้เกียจดึงออกมา มีตังมานี่มาลูกมา เร็วยังยังไปแล้ว นะไปแล้วไปแล้ว มะม่วง มะม่วงไม่ช่วยยายเลยนะหนูอะ มะม่วงไม่ช่วยยายเลยนั่นน่ะน่ะเล่นยาอ่ะอ่ะอ่ะเอาเล่นคนเดียวเลยงั้นน่ะอืมไอ้ขี้หวงอ่ะไปเตะบอลให้ยายดูที่ติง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  อ่ะติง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  มะม่วงเขาเริ่มแบบว่า ถ่ายขนใช่ไหมทุกคนพอซื้ออาหารมาให้ อ่าเพิ่มขนใหม่นะก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้วนะขนเริ่มขึ้นยาวแล้วนะ หน้าแดงแล้วมีตัง ไปไหนน่ะ มีตังออกมาเร็วๆเลยมะม่วงไปตามน้องมา มะม่วงไปตามน้องที หนูกัดน้องอ่ะน้องหนีเลยนะ ไปลูกไปไปตามน้องที่ไปเรียกน้องมา ไปไล่มันออกมาจากใต้ตู้ไปลูกไป บ้านมะม่วงเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน มาเมียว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 มีตังมาลูกมามีตังมานี่ มีตังยายบอกให้มานี่เร็วๆ มาลูกมา มีตัง มีตังออกมาเร็วๆ มาเมียวเมียวเมียวมาพี่ม่วงไม่ทำอะไรแล้วลูกมา ค่ะ พี่นาก็พามาเดี๋ยวดูดูดูเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลพี่นาพามาชมความน่ารักของทั้งคู่นะมามีตังมาลูกมา มาเร็วๆพี่ม่วงไม่ทำอะไรแล้วมาเร็วๆลูกมา มาเร็วๆ มีตังหน้าตาเขาจิ้มลิ้มมากเลยทุกคนมีตังมานี่ลูกมา เร็วๆ มะม่วงนะหนูทำเป็นแกล้งน้องดิเหอะถ้าน้องโตนี่นะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวน้องดึงหางนะลูก มาเร็วๆมาค่อยๆย่องมาแล้วค่อยๆย่องมาแล้ว กลัวกลัวกลัวพี่มะม่วงมากเลย มาที่ลูกมา มาพี่ม่วงไม่ทำอะไรหรอก อือหือพี่ม่วงหวงกรงอีกแล้ว ยายอันนี้มันกรงหนูนะ อันนี้มันบ้านหนูนะยายยายเอามาให้ตัวนี้ได้ยังไงเอาออกเอาออกดึงออก ดึงกระดาษออกให้หมดไม่เอาไม่เอามะม่วงไม่เอาไปแล้วน้องหนีละมะม่วงมา อันนี้มันกรงน้องลูกไม่ใช่ของหนูแล้วลูกของหนูอันโน้น มาตังมา มีตังมาลูกมา โอเคค่ะทุกคนเนี่ยพี่นาก็อยู่กับอ่าสัตว์เลี้ยงนะต่างสายพันธุ์ตัวโน้นบ้างตัวนี้บ้างนะความสุขนะคะตัวเล็กน้อยนะยามว่างนะทุกคน จ้าแล้วพบกันใหม่นะคะมีตังมาแล้วมีตังมาแล้ว นะไปทำอะไรนะปากเปื้อนมันนะนะเอาเอาเอาเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปลูกปลาไม่ต้องหายายเข้าบ้านหนูเลยมายายปิดคลิปละเข้าบ้านเลย ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาเลย <laughs> หนูกลัวยายยายหนูกลัวพี่ม่วงมากเลย หนูกลัวกลัวก็เข้าที่เลยอุ้ย